จูดี้สีเหมือนถังเลยนะลูก กลมกลืน หนูกลมกลืนมาก <laughs> จูดี้ จูดี้คะ แช่น้ำอุ่นเหรอ หืม หนูแช่น้ำอุ่นใช่ไหม อืม ลักชัวรี่ เพื่อสุขภาพที่ดี แช่น้ำอุ่นนะคะ สปาผิว แช่น้ำอุ่นเสร็จแล้วก็สปาผิว ทาครีม เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งอะเธอโอ้ ฮะ มาสบตากล้องเหรอไง ฮะจูดี้คะ ฮะจูดี้คะ อู้ ฟังเสียงนะจูดี้นะจูดี้ นะจูดี้ จูดี้คะ แน่เสียงอะไรหืม นะจูดี้ น้องๆแช่เสร็จแล้วก็หนูต่อใช่ไหม อืม ของน้องๆเขาแช่ถาดใหญ่มากแล้วเขาอยู่รวมตัว แต่ตัวเองอะเดี่ยวอืม เอาอื้อออกมาสิจ๊ะ ไม่ไม่อื้อเลยอะ นะจูดี้เอ๊ะจูดี้คะ จูดี้ จูดี้มองมานี่มองมานี่จูดี้ เฮ้ย มองมานี่สิ จูดี้คะ จ๊ะอ้า อาจูดี้ อยากขึ้นยัง อยากขึ้นยัง ฮะ ถ้าอยากขึ้นแล้วพยักหน้าสิอยากขึ้นยัง อยากขึ้นยัง อยากขึ้นยังเธอ พาไปสวนพาไปเดินเที่ยวนี่เหมือนดาราเลยนะเธอ มีแต่คนมาถ่ายคลิปขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะขออนุญาตถ่ายรูปน้องหน่อยได้ไหมคะ ตลอดเลย เป็นดาราเหรอหืมเป็นดาราเหรอหืม หืมเธออะเป็นดาราเหรอ ขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยัง มันจะขึ้นยังอ้วน หืม จะขึ้นยังคะ หืม ในรูปเหมือนตัวเล็กเนาะเหมือนหุ่นดีนะตัวเล็กนะ ตัวจริงนี่ว่าเอฟเลยเธออ่ะ หืม ตัวจริงนี่ปะเอฟเลยอ่ะ อืม ไปขึ้นเถอะไป ฮะ อ๋อกำลังกำลังเบ่งเหรอ หืม จะเอื้อหรือเปล่าสรุปแล้วอ่ะ หืม ดูนั่นน่ะตัวนั่นน่ะเขาหลับเขานอนเห็นไหม อืมกินอาหารเสร็จแล้วแม่ยังไม่ได้เก็บเศษอาหารเต็มเลยเนี่ยดูดิ เอาตัวนั้นตัวนั้นตัวป่วนอยู่ทางโน้นนะมันกัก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  อืม โอเคจูดี้บ๊ายบาย